ค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
จะไปซื้อน้ำพุค่ะ
ซื้ออะไรคะซื้ออะไรอีกคะ วันนี้เราไปกับใคร
ไปกับป้าหวานค่ะ
ไหนวันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
ใส่ชุดกันหนาว
อากาศหนาวหรือยังคะ
ยังค่ะ
แล้ววันนี้จะไปไหน จะไปไหนบ้างคะนี้
จะไปกินเนื้อหมูกับน้ำตาลไหมคะ
วันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดหนู
ไม่ใช่วันเกิดพี่วรักษ์เหรอ
ใช่ค่ะ
มีเป่าเค้กด้วยไหมคะ
ใช่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย